لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك.
อัสสลามุอะลัยกุม สวัสดีครับทุกคน วันนี้ผมได้พบกับอดีตช่างซ่อมหินดำ ท่านเป็นคนจาก3จังหวัดภาคใต้ มาหาคำตอบกันว่าจริงๆแล้วคนทั่วไปเข้าใจว่าหินดำเป็นหินแผ่นเดียวนั้นใช่หรือไม่ เพราะในประวัติศาสตร์มีหลายเหตุการณ์มาก ทั้งไฟไหม้ศึกสงครามการลักขโมย การปล้นสะดม จนหินดำได้รับความเสียหายแตกเป็นชิ้นๆ เดิมหินดำนี้เป็นหินสีขาว ดังที่ท่านนบีกล่าวว่า หินดำมาจากสวรรค์มีสีขาวยิ่งกว่าน้ำนม ต่อมาความชั่วของมนุษย์ทำให้หินเปลี่ยนเป็นสีดำ หะดีษนี้เป็นหะดีษซอฮีฮ์รายงานโดยติรมิซี จึงอยากถามบังว่าเป็นมาอย่างไรถึงได้ไปซ่อมหินดำ หินดำมีแผ่นเดียวใช่หรือไม่ และรู้สึกอย่างไรที่ได้ซ่อมหินดำ
อาลี
อ่า
นามสกุลเวสุหลงเดิมผมเป็นคนปัตตานีทำงานอยู่ที่กรุงเทพ ประจำสำนักงานของรัฐวิสาหกิจแห่งหนึ่งทำไปทำมาอยากจะเปลี่ยนงาน
อืม
เพื่อนฝูงก็พาไปติดต่อกับคณะกรรมการอิสลามแห่งประเทศไทยชื่อ
อ๋อ
วุฒิไวยหวังบูเป็นอิหม่ามที่คลองสายดิน
อ่าแล้ว
วุฒิไวยหวังบูก็ กรุณาช่วย ส่งผมให้ไปทำงานกับ เจ้านายชื่อเซฮอาหมัดบาโดด ซึ่งเป็นเพื่อนกับกษัตริย์
อ๋อแต่เขารู้จักกับเชคอามัดนั่นใช่ไหม
เพราะว่าเซฮอาหมัดบาโดดนี่เขาชอบมาเที่ยวกรุงเทพ
อ๋อ
และคนนี้เขาเรียนจาก มัสรีหรือเรียนอียิปต์
อืมอียิปต์อืม
ก็พอพึ่งพากันได้
อืมอืม
ก็พาเซฮนี้ ทุกครั้งที่มาเมืองไทยวุฒิไวยนี่แหละเป็นคนดูแลตอนแรกๆเอาไปขับรถ
อ่า
ส่งลูกเขาเรียน
อ๋อเชคอามัดนั่นใช่ไหม
ไปสมัครไปเขาก็รับ
อืมอืม
เพราะว่ามีคนรับรองว่าคนนี้ดีนิสัยดีอะไรยังไงเพราะว่าต้องไปอยู่ที่บ้านร้านทองก็มีร้านทองเยอะเขาต้องทำงานกับทอง
อ่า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  อ๋อ อืมอืม
ต้องหาคนที่ไว้ใจได้มีคนรับผิดชอบ
ใช่ อืมอืม
พอไปอยู่มาสักพักคนเก่าที่อยู่นั้นเขาก็ออก
อืม
2 ปี 3 ปีหลังนี้ก็ผมก็พอจะพูดอาหรับได้
อ๋อ
เขาก็เอาไปอยู่แทนคนเก่า
อืมแทนคนเก่านี่ทำอะไร
ให้ รับผิดชอบสำนักงานออฟฟิศแล้วก็คนงานซ่อม กับบ้าน รวมเป็นช่างทอง
อืม
ต้องไปซื้อของให้เขาต้องคุมงานให้เขาต้อง
อืม อ๋อเชคอามัดนี่เปิดมีร้านทองแล้วก็
เป็น มีร้านทองไป
ทองส่วนหนึ่งก็เอาไปทำกับวะ
ทางกลับบ้านเนี่ยเป็นทองของหลวง
อ๋อทองของหลวงอ๋ออ๋อ
เขาก็เป็นช่างไง
อ๋อเขาเป็นช่างอืม
พอไปอยู่ตรงนั้น พอเวลาที่กูจุบที่ hajaral Assad
อืมอืมอ่าที่ฮะ jaral Assad อ่า
เวลามันเสียใช่ไหม
อ่าอ่า
เวลาโยกเยกอะไรผมก็ต้องไปซ่อมไปกับอาหมัดนี่แหละ
อ๋อไปกับเชคอามัดนี่ใช่ไหม
ไปกับเท่าแก่เจ้านาย ไปก็มี คนทางใต้มีอยู่2คนปัตตานีมี2คนมีผมกับ
อืม อืม
นาวาวี
นาวาวี
นาวาวีนี่เป็นคนโกปีนังยะลา
อ๋อคุณกงปินายะลา
โกปีนังยะลาที่ได้เมียที่ปัตตานี
อ๋อไปได้เมียที่ปัตตานีแล้วก็ไปเป็นคนซ่อม
ก็ เอาเป็นคนซ่อมสองกัน
กาบะด้วย
ผมเป็นลูกน้องครับ
อ๋อนี่เป็นลูกน้องอ่ะ
เราไม่ได้ช่างโดยตรงเพียงแต่ไปคุมเขาตรงนู้นนี่
อ๋ออ๋อ อ๋อคืออาศัยว่าเราเนี่ยอยู่ร้านทอง
อยู่ร้านทอง
ไปช่วยคุมเป็นตัวแทนร้านทองไปด้วยดูแล
ใช่ ใช่ช่วยดูแล
อ่า
เวลามีทองมีอะไรก็ผมเป็นคนคุมเป็นคนรับเป็นคนเบิกเป็นจ่ายกันแค่นั้นแหละ
อืมอืม อืมอืม
ก็ไปอยู่มาก็ทำไปเรื่อยๆอย่างนั้นนะก็ทำไปกันอยู่หลายปีแล้ว
อืมประมาณทักกี่ปี
ผมอยู่ตรงนั้นที่ซ่อมอยู่ตรงนั้น5 ปี
ซ่อมอะไรส่วนใหญ่ที่ไปซ่อมอ่ะ
ซ่อมมันยกเยะเราก็ต้องไปปะอะไรไปอุดที่ว่างที่อะไรที่กุจุกนะเพราะว่าตรงนั้นมีคนห้อยโหนเคยเห็นไหม
อ๋อ อ๋อ อ่าเคยเห็นอ๋อ
เพราะนานๆเข้ามันก็
อ๋อ
ยกแยกไง
อ๋ออ๋ออ๋อ
ยกแยกเราต้องไปซ่อมไปขึงให้แน่นด้วยอะไร
อืม
แล้วก็เวลาเท่าแก่ทำเท่าแก่เป็นช่างใหญ่แกว่าจับนี่ดิเราก็ต้องจับ
อืมอืม อืม อืมอ๋อเราเป็นคนช่วยเขาใช่ไหม
เป็นคนช่วยกัน
อืม
แล้วก็ Hajaral Aswad นะ
อ่า
ส่วนมากคนเข้าใจว่าเป็นหินดำทั้งหมดนะ
อ๋ออ๋อ
ใหญ่นั่นดำนะ
อ๋อ
ไม่ใช่หินนะทั้งหมดนะนี่
อ๋อ อ๋อ
7 ลูก
อ๋ออ๋อ
ที่ดำทั้งหมดเป็นเขาเรียกครั่ง
อ๋ออ๋อ
เป็นครั่ง ก็แปะให้ดูเวลาไปซ่อมเสร็จเรียบร้อย
อืม อืม
เขาใส่น้ำหอมนะขวดละ1,000
อ๋อ
เหรียญ เป็นน้ำหอมไม้น้ำเขาเรียกน้ำหอมที่มาจากไม้อ่ะ
อ๋ออ๋อ
เขาไปพรมแถวอะไร
อืมอืม
ผ้าคลุมกับบ้าน
อืมอืมอ๋อเปลี่ยนผ้าคลุมกับบ้าก็
อันนั้น
อยู่ในทีมงาน
ทีมงานอื่นอีก
อ๋อนั่นคนละทีมอันนี้ที่ซ่อมคือซ่อม
คนละทีม ผมซ่อมเฉพาะ
hajaral Assad อย่างเดียว
ที่อาสวัสดิ์เดียวแล้วก็
แล้วทองมันเกี่ยวกับตรงไหน hajaral Assad
ทองก็อยู่ที่ประตูไงเพราะว่าอยู่ใกล้ๆกัน
อ๋อ ทองในประตูอ๋อมันหลุดด้วยอ่ะ
เพราะว่าถ้าเกิดมันโยกเยกขึ้นมามันเกิดมันดำมันชำรุดขึ้นมามันคนที่ไปมันก็ต้องแกะมันต้องดึงมานะ
อ๋ออ๋อ
มันเสีย
อืม
ก็ดูผ้านะมันขาดยุ่ยต้องเปลี่ยนจริงๆก็
อืมอืม ซ่อมกี่วันได้เสร็จ
ซ่อมแป๊บเดียวพอนิดนึงก็ซ่อมแล้วก็ไม่ปล่อยให้
อ๋อแป๊บ อ๋อไม่ปล่อยให้นาน
ยาวๆ ทำภายใน 2-3 ชั่วโมงมันต้องให้เสร็จ
อ๋อ
ไปก็กั้นนะ
อืม เออใช่
กั้นรอบๆเราก็อยู่ข้างในนั่นแหละเราซ่อมถ้าเราไม่ทำเราไม่รู้บอกไม่ถูกไง
อืม อืมอืม ซ่อมอยู่กี่ครั้งได้
เรา
hajaral Assad
ทุกปี
ทุกปีปีละกี่ครั้งได้
ปีนึงประมาณ 2-3 ครั้ง
อ๋อ
ก็จะมีช่วงทำฮัจญ์
อืม
ก่อนฮัจญ
ก่อนฮัจญ์
์แล้วก็หลังจากอุมเราะห์
ทำฮัจญ์อ๋อหลังจากอุมเราะห์
เนี่ยพอเวลาเขาเปิดอุมเราะห์ขึ้นมานั่นนะก็ตอนนั้นก็
อืม อืม อืมอืมอืม
ร้ายเหมือนกันอะไรคนไม่ใช่น้อยๆผมมา
เขาซ่อมกี่คนอ่ะซ่อมกลับบ้านทั้งหมดกี่ชุดได้ที่จำ
ซ่อมมี ผมมีก็แก่ ประมาณ4 คน
สี่คนที่ซ่อมเฉพาะ จุด hajaral Assad นะ
4 คนคนใต้เนี่ย2 คน
อ๋อ
และคนกรุงเทพอีก2 คน
อ๋อคนกรุงเทพนี่ซ่อมอะไรซ่อม
ก็ทำด้วยกันนั่นแหละ
อ๋อ hajaral Assad มันเป็นยังไงในวงมัน
มันจะอยู่มันอยู่ยังไงไม่รู้ถ้ามันอยู่ที่เขาเรียกอะไร ที่อยู่เห็นดำๆนะมันจะอยู่เงี้ยมันจะอยู่โผล่เงี้ย
อ๋อ
อยู่โผล่เงี้ย7 ลูกทั้งหมด
อ๋ออ๋อมันเป็น
จะมีสีไม่ใช่ดำทั้งหมดอ่ะมีสีเทาๆมีสีคล้ำๆออกไปอย่างนั้น7
อืม อืม
ลูก
แล้วข้างๆนั้นมันเป็นอะไร
เป็นครั่ง
เป็นครั่ง
จะมองต้องใช้ครั่งแปะ
ครั่งคือ
ครั่งอะไรก็ต้องเอาไปลนไฟเสียแล้วก็ไปจี้ไปครั่งแปะเป็นสีดำ
อ๋อ
เป็นครั่ง
ที่เป็นดำวงอยู่เนี่ย
ดำทั้งหมด
อ๋อแล้วขาวๆนั่นเป็นอะไร
เป็นเงิน
เป็นเงินจุกเข้าไปให้มันเป็น
ไปจุกเข้าไป
เข้าใจว่าที่ดำมันคือหินนะ
ทั้งหมด
อ๋อผมเข้าใจว่าที่ดำมันคือหินน่ะ
ทุกคนเข้าใจงั้นทั้งหมดเวลาเราไปกุจุบเนี่ย
มันไม่ทันดูหรอกกุจุบ
มันก็เห็นเพราะว่าผมซ่อมอยู่ตรงนั้นนะเขาก็กำลังแกะแล้วก็เอาครั่งใส่ นั่งดูแล้วนั่งนับอยู่
ก็ครั่งนั้นก็ใส่มาจากข้างในด้วยใส่มาจากข้างนอก
ใส่จากข้างนอกเข้าไป
อ๋อ โอ้ได้ซ่อม Hajaral Assad เลยนะ
เวลาซ่อมมันก็จะกั้นแล้วก็ เวลาเสร็จแล้วก็เท่าแก่เป็นคนแรกในกุจุบ
อ๋อ
พอสักพักเขาดึงคอผมว่ายัลลอฮ์อาลี
อ๋อยะลาลี
จับคอปั๊บดึงยัดใส่ในที่กุจุบกุจุบเสร็จแล้วมันดึงคอว่าไป ยัลลอฮ์อามเชียแต่ว่าไปเลย
อ๋อพูดอาหรับคล่องเนาะ
พอได้
<laughs>
หลอกเด็กได้แล้ว
หลอกเด็กได้ <laughs> ได้มีโอกาสซ่อม Hajaral Assad นี่รู้สึกไง
ที่ใจเรา
อ๋อ
ถ้าใจเรา อะไรก็ได้คิดดีมีความสุขอ่ะใช่ไหม
อืม
ถ้าเราใจวุ่นวุ่นแล้วก็ไปสมมติผมอยู่ที่นั่น หลังจากฮุจญาตกลับไปแล้วหลังจากฮัจญ์ไปปุ๊บถ้าเกิดเรามีอะไรขึ้นมาในใจ
อืม
อดีตเรามีปัญหาเยอะไง
อืม
เราก็ไปนั่ง ไปเข้าไปละหมาด
อืม
สุนัตสองรากาตจะละหมาดฮายัตละหมาดอะไรขออะไรขอ ไปทำได้เลยช่วงนั้นไม่มีคนสบาย ถ้าจะขอให้มีบารักะที่สุดก็หลังที่จะมีไอ้แท่งยาวๆ ไอ้ตรงนั้นเขาเป็นนบี
มากอบอิบรอฮีมมีรอยเท้าข้างหลังนั่นใช่ไหม
ไปนั่งอยู่ตรงนั้นแล้วก็ขอดุอาได้
ช่วยกดไลค์กดแชร์และกดติดตามด้วยครับหากใครมีข้อสงสัยคอมเมนต์ด้านล่างครับ